เหนื่อยง่าย หงุดหงิด นอนไม่ค่อยหลับ อารมณ์แปรปรวน ปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัว เนี่ยค่ะ เป็นสัญญาณเริ่มต้นของอาการวัยทอง ถ้าเพื่อนๆมีอาการเหล่านี้นะคะ ต้องรีบดูแลตัวเองนะคะ ร่างกายของเราค่ะเริ่มเสื่อมลงเรื่อยๆนะคะ ซึ่งตัวเมย์เองค่ะ ก็มีอาการแบบนี้เหมือนกันค่ะ ก็ทำให้เครียดมากเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าเมย์เองก็ไม่อยากป่วยนะคะ ก็เลยรีบดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ค่ะ ตัวเมย์เองนะคะ ก็เลือกทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมชะลอวัยนาเมทีสตัวนี้ค่ะ มีสารสกัดพรีเมียมนะคะ ถึง 24 ชนิดจาก 9 ประเทศ มีนวัตกรรมเทโลเอทช่วยยืดเทโลเมียร์ ลดความเสื่อมของเซลล์ ช่วยชะลอวัย ไลโปเทค เทคโนโลยีที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการส่งสารสำคัญไม่ให้เสื่อมสภาพก่อนตรงเข้าสู่เซลล์ นาเมทีสค่ะยังเป็นเจ้าแรกแล้วก็เจ้าเดียวในไทย ที่ใช้เทคโนโลยี FIR ด้านการชะลอวัย ผ่าน 8 กลไกในการทำงานเสริมกัน และได้รางวัล Best Award ASEAN Brand ด้วย วิธีการทานก็ง่ายค่ะ ก็แค่ชงดื่ม หลังจากที่ทานหมดกล่องแรกนะคะ ก็รู้สึกได้เลยค่ะว่าร่างกายเราค่ะคือ fresh ขึ้น ไม่ค่อยเหนื่อยง่าย ไม่ค่อยอ่อนเพลีย แล้วก็หลับลึกทำให้เราอารมณ์ดี ผิวพรรณนะคะ ก็ดูสดใสแล้วก็เปล่งปลั่งขึ้น ก็เลยทานต่อเนื่องมาเรื่อยๆเลยค่ะ ใครที่อยากดูแลตัวเองให้มีสุขภาพที่ดีนะคะ แล้วก็ต้านทานโรค แนะนำนาเมทีสเลยค่ะ ตัวนี้เป็นตัวช่วยชะลอวัยที่ดีมากๆในยุคนี้เลยค่ะ สนใจสั่งซื้อนะคะ ทักไปที่เพจนี้ได้เลยค่ะ Nametis Anti Aging and Wellness